ครับ และขณะที่ผมนั้นดำรงตำแหน่ง นะ ได้มีการขู่เรียกเงินผม ถึงห้าล้านบาท และให้ผมนั้นเผาทำลาย เหยียบย่ำสถาบันพระมหากษัตริย์ให้จมดิน ให้เผารูปสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะรับเข้ากลุ่ม จะให้ลิงก์ให้ไลน์ ในการเฝ้าติดตามดูเหยื่อ ผู้ที่มีหมายจับ ผู้ที่ฟอกเงินเรื่องยาเสพติด จะให้ดูลิงก์ดูไลน์ในการกดการพิมพ์การคุยของเหยื่อ เหมือนพวกท่านที่ดูผมนั่นแหละ น่าแปลกดีไหมฮะ บอกว่าต้องทำลายเหยียบย่ำสถาบันพระมหากษัตริย์ ถึงจะให้ลิงก์ให้ไลน์ในการเข้าชม เพื่อเฝ้าติดตามเหยื่อกันการหักหลัง นะฮะ น่าแปลกดีไหมครับ มันเป็นคลื่นเสียงและผมไปถามใครก็หาว่าผมบ้า นะ และผมได้ยินเสียงไอ้กริด นะ ไอ้กริดน่าจะอยู่เอ่อน่าจะอยู่ที่ดินจังหวัดปทุมธานี นะ ได้มีเสียงไอ้กริดและไอ้บี นะไอ้บีนั้นน่าจะเป็นตำรวจ เป็นตำรวจที่ลำเลียงรถกระบะขายให้กับต่างชาติ เป็นกลุ่มตำรวจ ลำเลียงรถกระบะขาย รายใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ถามว่ากริดนั้นเป็นตำรวจชื่อนามสกุลเอ้ยไอไอ ไอบีชื่อบี มีเสียงไอบีด้วย มีการปั่นเสียงใส่มา หยอกล้อผม หาว่าผมจน หาว่าผมอ่านหนังสือไม่ออก หาว่าผมเขียนหนังสือเหมือนหมาเขียนเหมือนไก่เขี่ย มาอยู่ในตำแหน่งนี้น่าอายคนวะ นะเป็นบุคคลเดียวกันหรือเปล่าในกลุ่มเดียวกัน มีการปั่นดูถูกเหยียดหยามผม ใช่ครับ ผมไม่มีการศึกษา ผมเป็นคนจน แต่พวกมึงกลับโกงเงินกูไป ถามว่าไอ้บีมีมีเสียงไอ้บีด้วย ไอ้บีมันเป็นตำรวจ ที่เป็นตำรวจลำเลียงรถขายเป็นกลุ่มตำรวจลำเลียงรถขายกับต่างชาติ ซึ่งเป็นแฟนกับไอ้กริด ไอ้กริดมันเป็นคนอยู่เออมันทำงานอยู่ที่ที่ดิน จังหวัดปทุมธานี เป็นคนใต้นะฮะ อย่ามาดูถูกอย่ามาเหยียดหยามศักดิ์ศรีผม ถึงผมจะจน ไม่ได้มีการศึกษาแต่ผมเป็นคนตรงพอ น่าแปลกดี ใครควบคุมระบบนี้และเปิดระบบนี้ และทำไมถึงเหยียดย่ำ ศักดิ์ศรีผมผมก็คนคุณก็คนเหมือนกัน เอาให้จมดิน